อดกับอภิเชษฐ์พุตาน นี่เป็นโอกาสแรกนะครับของ buriramguide แล้วก็ได้ประตูขึ้นนำเลยนะครับจากแฟรงค์อาชิมปงดูครับ จุงโฮจินเนี่ยเอาไม่อยู่แล้วก็ยิงได้ดีเหลือเกินครับ ยิงเข้าไปนี่แม่บอลมันเสียบหน้าต่างเสาสองเลย จุงโฮจินเนี่ยเอาความเร็วของทางแฟรงค์อาชิมปงและความแข็งแกร่งไม่อยู่นะครับ จบด้วยการยิงประตู ก็เป็นประตูที่ 7 ในฤดูกาลนี้ของแฟรงค์อาชิมปงด้วย และหลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งของทีม ทีเดียมมีโอกาสยิงจากอัธนพชัยแป้นแต่ก็เบาเกินไปครับ และนี่ครับเกือบจะได้ลุ้นประตูเหมือนกันแฟรงค์อาชิมปงเปิดมาสู่ชาวนุชนุ่มวางเท้ายิงลูกนี้เนี่ยไปติดเซฟของวอนยูฮอน ดูครับ ยิงไปเนี่ยไปติดเซฟ ไม่ได้ประตูที่2แต่อย่างไรก็ดีนะครับนี่ครับประตูที่2ของบุรีรัมย์ก็มาจนได้จากเอกชัยสำเร ได้โอกาสตั้งป้อมโดยที่ไม่มีใครเข้าสกัดเลยนะครับวางเท้ายิงลูกนี้2-0นี่เป็นลูกยิงในนาทีที่44นะครับ แล้วก็เป็น2ประตูที่เกิดขึ้นในครึ่งเวลาหลัง นี่เป็นจังหวะที่แฟรงค์อาจิปงนะครับโดนทำฟาวล์โดยวัชระมหาวงศ์